สวัสดีครับ FC ของแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคครับ พบเจอกันในหนึ่งคลิปครับ เป็นคลิป แอดจะให้ มาดู สถิตินะครับ เป็นสถิติเลขออกวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ ย้อนหลัง 34 ปีนะครับ เป็นแนวทางอีกหนึ่งแนวทางที่แอด อยากจะเสนอภูมิใจนำเสนอ FC นะครับ แต่นี่ ดูไปดูมานะครับ ปิ๊งแวบ <laughs> เขาเรียกอะไรปิ๊งไอเดียลองคิดเล่นๆนะครับ คิดสูตรนะครับ ดูตรวจสอบดูเลขที่เขาออกซ้ำกัน ก็เลยมาได้สูตรนะครับ ระยะสั้น และทำออกมาแล้วเข้า 3 ตัว บนนะครับ 3 ตัวเลขท้ายรางวัลที่ 1 ตรงๆนะครับ เข้ามา 2 งวดนะครับ ซึ่งเลขเขาออกตัวเดียวกัน เดี๋ยวงวดที่ 3ทำออกมาได้อะไร เดี๋ยวจะให้ FC ดูนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องตามธรรมเนียมนะ FC นะ ตามธรรมเนียม ก่อนจะทำคลิปนะครับ คำเตือนเป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเท่านั้น เราไม่ได้หลอกลวงหรือสนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เราส่งเสริมให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ ขอให้พี่น้อง FC โชคดีทุกท่านทุกคนครับ จากแอดงุ่นนะครับเซียนมะขามพาโชค ตามนี้นะครับ FC นะครับ นี่เราก็เลื่อนมาทางนี้เลยนะครับ ทางนี้ก็ไว้ก่อน เลื่อนมาทางนี้ นะครับ แล้วก็ขยายให้ FC ดู นะครับ ขอไปขยับกล้องนิดหน่อย นะครับ อันนี้เป็น ขยายให้ อันนี้เป็นสูตร ไม่ใช่สูตรเขาเรียกอะไร เป็น สถิติเรียกกันนะ FC มัน จะเรียกสูตรไม่ได้ต้องเรียกเป็นสถิติ แต่นี่แอด ดูไปดูมาแล้วคิดปิ้งขึ้นมาก็ลองดูลองคำนวณสูตรเล่นๆกลับมาเข้า3ตัว ตรงๆ2งวดซ้อนเลย FC ก็เลยเดี๋ยวจะมาทำวิธีการให้ FC ดู งวดที่3จะเข้าไหมนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางใน FC แอดปิ้งขึ้นมาแล้วก็อยากจะมานำเสนอให้ FC ได้ดูตัวเลขออก ในวันอีกวันสองวันนี้ครับ พรุ่งนี้ก็ว่าได้ไม่ใช่วันสองวันสินะครับ วันนี้31แล้วนะครับ พรุ่งนี้วันที่1ก็เลขก็ออกแล้ว1สิงหาคมนะครับตามนี้เลยครับไม่คุยเยอะนะครับนี่คือสถิตินะครับ อันนี้แอดจะขยาย สถิติ38งวดเอ้ย34งวด ย้อนหลัง เริ่มตั้งแต่ปี38เนี่ยนะครับ เป็นสถิติสลากออกรางวัลที่1สิงหาคม2538ถึง2566 67นี่67ละ แอดทำไว้ตั้งแต่ปี2566นะ FC นะ ใช้ได้ตลอดไปเลยทำ ดูสถิติครั้งเดียวนะครับ แอดดึงมาจาก Google นะครับ ย้อนหลัง34ปีเลย ซึ่ง เป็น ตัวชี้วัดเลยว่าวันที่1สิงหาเลขจะออกอะไรมากที่สุดนะครับเนี่ยครับก็ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วที่แอดวงไว้ FC เห็นไหมเนี่ยออกมาออกมาออกมา มาถึงงวดนี้ปี44นะครับ1สิงหา44นี่เขาออก180597แอดวงไว้ออก11 1งวดแล้วนะ FC หนึ่งงวดแล้วนะ FC แล้วก็มาดู ขยาย FC ดูอีกงวดนึงต่อไป แล้วก็ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาถึงปี1สิงหา2551นะครับออก85034811ซ้ำกัน2งวดแล้วนะ FC 11นะครับ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนที่เขาซ้ำกัน นะครับ อันนี้2งวดแล้วนะ ทีนี้ พอดูมาต่อเนื่องเนี่ยดูยาวมาเลยเนี่ยนี่ก็ยังไม่ซ้ำ เนี่ยยังไม่ซ้ำสุดหน้ากระดาษ มาดูด้านบนนี่นะครับ นี่ มาถึงนี่สุดแล้วเนี่ยสุดแล้วเห็นไหมครับ งวดปี66ที่ออกที่ผ่านมาเนี่ย นี่ครับ นี่แต่ก็ออกเดือนกรกฎานะเพราะว่ามี จำเป็นจะต้องออกวันที่31กรกฎาคมแทนที่จะมาออกวันที่1นะครับแต่จำไม่ได้ว่าจำเป็นอะไร นั่นไม่สำคัญมาดูตรงนี้260453เลขท้าย2ตัวออก11นี้แล้ว ซ้ำกัน3งวดเลย FC เห็นไหมครับ ซ้ำกัน3งวด ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อนในสถิติที่ผ่านมา ในรอบ34ปีนะครับ11ซ้ำกัน3งวด แอดกำลังจะบอกอะไร เดี๋ยว FC ตามไปนะครับให้มาดูสถิติก่อนนะครับสถิติ FC มาจะเห็นพอได้เห็น นะครับ พอได้เห็นนะ เห็นไหมเนี่ย นะครับ อันนี้สถิติ อันนี้แบ่งแยกเป็นอันนี้บนนะครับเลขท้ายวันที่1อันนี้ล่างนะครับ ดูสถิติล่างก่อนที่แอดวัน11นะครับ ที่ออก11นี่ครับ0ก็มีแค่ ออกแค่2ครั้งหลักหน่วยด้วยนะครับมันดู1เนี่ยที่แอดวงไว้เนี่ยนี่เห็นไหมฮะ หลัก10ออก7ครั้ง หลักหน่วยออก6ครั้งนะครับ2ก็ ไม่ธรรมดานี่ครับหลัก10ออก3ครั้ง หลักหน่วยออก6ครั้งนะครับ1กับ2มาแรงนะครับ แล้วก็ไล่มา3ก็ออก3ครั้ง4ออก2ครั้งนะครับ สำหรับ1สิงหาคมนะครับ ล่างนะครับมันนี้5มาแรงทางหลัก10นะครับออก5ครั้งหลักหน่วยครั้งหนึ่ง6ออกอย่างละ2ครั้ง7ก็อย่างละครั้ง นะครับ8ก็มาแรงนะครับหลัก10 4หลักหน่วย6เลยนะครับ9ก็มาดีครับหลัก10 4หลักหน่วย3นะครับ อันนี้ไล่มาให้ FC ดู กำลังจะบอก FC ว่า ตรงนี้นะครับที่เขาออก11เนี่ย แต่แอดจะเอามาทำสูตรนะครับแอดไม่ได้เชียร์ว่าจะให้ซื้อ1หรือซื้อตัวที่เด่นในล่าง สถิติที่แอดบอกนะครับ แอดจะมาบอกสูตรนะครับ ที่บอกว่าทำไมถึงเข้า3ตัวตรงๆนะครับ แอดจะมาบอกสูตร FC อย่างนี้นะครับ ทำสูตรให้ FC ดูสดๆเลยนะครับ มาดูงวด ปี 44 ก่อนปี 44 นะครับ ปี 44 นะครับปี 44 ออก180597แล้วก็ออก11นะครับ แล้วก็ปี51นะครับปี51ปี51นะครับ ปี51 51 ออก 850 348 348 348 อันนี้8 FC แอดไปเขียน0เฉย มือไว กว่าสมอง <laughs> FC ต่อไปครับ ปี66ที่ผ่านมานะครับ ทำให้ดูกันสดๆอย่างนี้เลย นะครับ ออก 260 453 453นะครับ11มานี่มาดู นี่ครับ ได้สูตรแล้วก็ มาดูสูตรนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง FC แป๊บหนึ่ง แป๊บเดียว FC แป๊บเดียว แป๊บเดียว แป๊บเดียวขอเวลา FC แป๊บหนึ่ง โอ้ยแอดก็ งง เวลา FC แป๊บเดียวแป๊บเดียว FC แป๊บเดียวแป๊บเดียว โอเคโอเค โอเค นะครับ นี่ครับ สูตรนะครับ ตัวนี้ กดตัวนี้ นะครับ นี่ครับ อย่างนี้แหละนะครับ ก็เอา เท่ากับนะครับเท่ากับ7นะครับบวก1นะครับเท่ากับ8นะครับ ลบ1เหลือ7เนี่ยสูตรง่ายๆอย่างนี้เลย FC นะครับ ก็5บวก9นะครับ5บวก9เท่ากับ นะครับ4ลบ1เหลือ3นะครับ ออกนะครับ ออกงวด ออกงวด FC ดู ออกงวดปี45นะครับ ออกปี45นะครับ ปี45ออก438 88นะครับ 438 88นี่ครับ FC เห็นไหมครับ FC นี่ครับ438นี่ครับ4ตัวเข้า3ตัว FC นี่ครับ นะครับหนึ่งงวดนะครับ ต่อไป นะครับปี51ปี51ก็8บวก1นะครับ8บวก1เท่ากับ นะครับ9อันนี้ขีดไว้ก่อนนะครับคนละงวดกัน โอ้ย แป๊บหนึ่ง FC มือไม่เที่ยงตรงนะครับ ไม้บรรทัดมีไม่ใช่ <laughs> นะครับ ลบหนึ่ง ลบหนึ่งลบแปดนะครับ9กับ8แล้วก็3บวก4บวก4เท่ากับ7ใช่ไหม ใช่ไหม7ลบ1เหลือ6นี่นะครับ8บวก1เท่ากับ9ลบ1ลบ8นะครับ3บวก4เท่ากับ7ลบ1ลบ6นะครับออกนะครับ ครับ ออกปี52นะครับ52ออกเลข98692 986 92เห็นไหมครับ FC 9 8 6นี่ครับ4ตัวเข้า3ตัว ตรงๆนี่ครับ FC นะครับ มาดูงวดที่จะออกวันที่ 1 สิงหาคมพรุ่งนี้นะครับ เลขเอา3นะขีดอีกครั้งหนึ่ง คนละงวดกันเดี๋ยวจะปนกัน FC จะไม่เข้าใจ นี่นะครับ3บวก1นะครับ บวก1เท่ากับ4นะครับลบ1ก็3อีก0ก็5บวก4 4บวก5นะครับ4บวก5เท่ากับ9ลบ1ก็เหลือ8เนี่ย4ตัวนี่แหละ FC นะครับออกอะไร นะครับ1 สิงหา 67นะครับออกอะไรในภายใน4ตัวเนี้ยอยากให้ FC ได้ สังเกตตามแอด นะครับ4ตัวเนี้ยออกอะไร นะครับ นี่นะครับ เหลือ4ตัวนี่เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเข้า4ตัวเข้า3ตัวนะครับ แอดมาปิ้ง เอ๊ะ ทำไม เข้าง่ายจัง ลองทำสูตรเล่นๆนะครับ แต่งวดที่3จะมาหรือไม่อันนี้ ก็แอดก็ไม่คาดเดาได้แต่เพียงเป็นปิ้งปิ้งขึ้นมานะครับเป็นสูตรระยะสั้น ให้ FC ได้ชมกันนะครับ นี่ครับที่ผ่านมานี่ก็ออก438เนี่ย438อันนี้ทางเดินงวด1งวดที่เข้านะครับตรงๆต่อมาครับ นี่ครับ986ทางเดินก็986นี่ครับ งวดนี้ แอดเล็งไว้นะครับ นี่ครับ8 9 3เพราะแอดได้ทำไว้แล้วไง นะครับ893ที่ให้ FC ได้ดูกัน นะครับเน้นๆ เจาะเจาะ นี่ไงครับที่แอดได้ให้ FC ดูกันไปแล้ว นี่ครับ นี่ครับ ตรงกันเลยที่แอดทำไว้นะครับ เนี่ย แอดก็เลยเอ๊ะมาเปิดดูเข้าทางนะครับ ก็เลยเอามาให้ FC ดูกัน นะครับ เนี่ยตามนี้เลย แล้วก็ ชุดเดียวด้วย FC ชุดเดียวด้วย ชุดเดียวด้วย เนี่ยชุดเดียวด้วย เนี่ยแล้วที่แอดสรุปไปเนี่ย10หน่วยชนบนเนี่ยนะครับก็เดินดีเข้าดีตลอดเนี่ยผิดงวดเดียว วันนี้ได้3ตัวเดียวเนี่ยใช่ไหม FC เห็นไหม แล้วมาประกอบกับสูตรที่แอดทำสูตรนี้นะครับ FC เนี่ยสูตรเนี้ย เข้าดีมาก แต่งวดที่3อย่างไรแบบไหนจะออกหรือไม่อย่างที่แอดคาดการไว้893เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเนาะ1 สิงหาคม ที่จะออกพรุ่งนี้ ให้ FC ได้ดูกันนะครับ มันจะออกอะไร ตรงที่แอดได้ทำไว้หรือเปล่า หรือจะออกตัวไหนนะครับ อันนี้คือมาทำให้ FC ได้ชมกัน เดี๋ยวจะ พลาดไป มีอีกหนึ่งสิ่งนะครับ แอดฝันนะครับฝันก็อยากมาเล่าให้ฟังแต่ว่าแอดจำได้แค่ ฝันว่า มี ผู้หญิงคนหนึ่ง มาถาม จด คล้ายๆเขา เลขออก ในโทรศัพท์นะ ถาม เป็นแบบนี้ ขึ้นอย่างนี้นะ FC ขึ้น แล้วก็จำไม่ได้ว่าอะไร จำไม่ได้ นะครับแล้วมาแทรกตรงนี้ตัวเล็กๆนะครับ เนี่ย ในความฝันขึ้นอย่างนี้เลย ถามว่านี่อะไรแอดก็เลยตอบในความฝันไปว่า อันนี้คือวัน นะครับอันนี้คือวัน อันนี้คือเดือนอันนี้คือปี แต่แอดบอกเห็นสีตัวนี้โผล่ขึ้นมาบอกแอดบอกว่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้ผิดอย่างนั้น ที่ถูกคืออันนี้คู่นี้วันคู่นี้เดือนคู่นี้ปี นะครับในฝันแบบนั้นเลย แอดตื่นมาแต่แอดจำสองคู่หลังไม่ได้ จำได้วันอย่างเดียว แล้ววันเนี่ยผิดสังเกตแต่แอดก็ตอบว่าวันนะครับจริงๆแล้ววันต้องเขียนว่า08นะครับ ต้องเขียนว่า08อย่างนี้ นะครับ เนี่ยแล้วก็ตามด้วยเดือนแล้วก็ตามด้วยปี นี่ครับ ที่เรากรอกเอกสารอะไรต่างๆจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ วันที่เดือนปีใช่ไหมจะต้องอย่างนี้แต่ในฝันออกอย่างนี้นะครับ 8 80 แล้วจำไม่ได้จริงๆแอดจำไม่ได้จริงแต่มาจำเนี่ยตัวที่โผล่สีเนี่ยนะครับ ก็ไม่รู้มายังไง ซึ่งเป็นฝันเมื่อคืนฝันวันคืนวันอังคารนะครับ ก็เลยต้องเล่าให้ FC ฟังนะครับ แต่ฝันวันเสาร์เนี่ยเล่าให้ใครฟังไม่ได้ เพราะได้กับตัวเองนะครับ ฝันวันอื่นต้องเล่านะครับ อันนี้คือ ที่ความฝันนะครับ ก็อย่าไปเชื่ออะไรมากนะ FC แต่ว่า แอดฝันแบบนี้นะครับ ก็ตามนั้นนะ FC นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็นะครับล่วงเลยมายาวพอสมควรนะครับก็อยากบอก FC แค่นี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้สุดท้ายนะครับ ฝาก FC กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สุดท้ายขอให้ FC จงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับทำกิจการใดขอให้สำเร็จรุ่ล่วงนะครับค้าขายขอให้ได้กำไรงามๆเงินเข้ากระเป๋าทุกวันนะครับ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทุกท่านทุกคนนะครับ ขับรถขับขี่ปลอดภัยนะครับ กลับบ้านไปทำงานนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม